สวัสดีครับ มีใครอยู่ข้างในบ้างไหมครับ ผมสทเกษมมาหาเสียงครับ อ้าวเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย ไม่รบกวนแล้วครับ
มึงมีอะไรแคลงใจกับกูบ้างไหม ก็มี ถามจริง เวลาเจอหน้าอยากจะตบไหม
ตลอดเวลาที่เจอ
ใจเราตรงกัน
ตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่นะ ไม่มีใครทำอะไรพี่ได้แน่
ผัดถังทำจังช่วยด้วย
ชิบหายหมดแล้ว ก็ตายเตรียมตัวให้ดี
ยิงสู้มันไม่ได้ไงสัตว์มันนักแข่ง
หุบปาก
กูนักแข่งอบตเก่าไอ้สัตว์มึงดูกู
ใช่ มึงทำกูไอ้คนดูเดี๋ยวกูจัดให้แน่ ไม่ต้องขอโทษกลัวจริงละ
อ้าวไอ้นี่จำมึงได้
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
ยาว